สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV จ้าโอ้ วันนี้เราจะมาเล่น carry ที่แบบ ตกยุค อย่าง lindis เองจ้ะทุกคน ก็เป็นตัวที่ฉันเคยชอบมากเลยนะจ๊ะ
Stay vigilant.
เพราะมันวิ่งเร็วแต่ตอนนี้อีดอกเอลสุกูจะตายหาหนึ่ง นั่นเห็นไหมไม่รอดจ้ะทุกคน อย่าแกถอยมาเถอะ โอเคต่อกันนะจ๊ะทุกคน ก็คือ lindis เนี่ยตอนที่มันมาใหม่ฉันชอบมากเลยนะเป็น carry ที่แบบ เดินเร็วมากเข้าป่าแล้วมีพลังใดๆแล้วคือวิ่งเร็วแล้วตีได้สองรอบไปอีกอ่ะก็คือแบบก็คือเลิศก็คือโหดมาก
We mourn as one.
ก็อีสมศรีมันอีกโอ้ my god สมศรีก็คือ ulti นางเนาะความจริงนางชื่อลูน่า แต่ฉันเรียกนางว่าสมศรี <laughs> โอเคเนาะ ก็คือแบบโหดมากตอนนั้นอะตอนนี้ก็คือตกยุคสุดๆเล่นยากเลยแหละแกซึ่งมันฟาร์มช้าด้วยดู
We must act swiftly.
ไม่รู้เหมือนกันว่าช้าไหมอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ฉันคิดว่ามันช้าอยู่นิดนึง ยังไม่มี ulti เลยแม่ยังไม่ได้สมศรีสักคนเราได้สมศรีก่อนเราจะโหด จริง lindis เนี่ยเมื่อก่อนตอนที่มันยังไม่โดน nerf เนี่ย
I hear her voice.
คือแบบ เวล2มี buff แดงก็คือไล่ฆ่าคนได้แล้วแก แล้วเวลา lindis เวล2เนี่ยก็คือแบบมันจะมี ulti ใช่ไหมไม่ใช่ ulti มันจะมี skill ที่แบบ เป็น passive skill อ่ะก็คือตีแล้วมันจะเบิดใดๆก็คือเลิศ ก็คือแบบเมื่อก่อนเวล2ติด buff แดงอีกก็คือ slow หอยแหกแต่คน buff แดงกับ
Bathe in moonlight.
lindis คือของคู่กันเนาะก็คือโหดไม่ไหวไอ้จังหวะนี้อีดิโป้จะมาร้านมังกรหนึ่งเหรอไม่ได้จ้ะ ฉันน่ะเป็นเทพป่าสมัยก่อนเลยนะ ขอย้ำอีกทีว่าสมัยก่อนอีดอกไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้คือ carry โง่ๆตัวหนึ่ง รู้สึกว่ามันกากกว่าตัวอื่นๆถ้าเทียบกัน นะเนาะอย่างอีเทล
We mourn as one.
เนี่ยว่ากากแล้ว อีดอกยังสู้ lindis ไม่ได้ ยังไงกันเอลสุนี่หมันไส้ มันยงมันยิงอะไรก็ไม่รู้ เขาจะตายกันหรือเนี่ยแค่อีดัมเบอร์เข้าไปขนาดนั้น ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเลย แกเพื่อนหายหมดเดี๋ยวก่อนนะ แกตกกับซาต้าแป๊บนึงอ่ะกูขอเอามึงตายกูก็ต้องตายด้วยมาโอ้ย เหี่ยวอีดิโป้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้
Stay vigilant.
มันกด skill สองใส่ฉันตายเลยเนี่ยโอ้ย ไม่ค่อยจะมีสปิริตเล่นนางเท่าไหร่ น่าจะว่ามันก็แบบรอเกิดก่อนเนาะมันเกิดก็ มัน carry อย่างทุกคนยิ่งเราฟาร์มเงี้ยต้อง รีบเกิดเนี่ยจ้ะทุก คนตอนไม่เกิดนี่คือเล่นไม่สนุกเลย
Bathe in moonlight.
แบบโดนตายรัวๆแล้วเบาสุดๆอีดอกตี creep ยังเบาดีหอยหลอด เป็นไงล่ะ carry ยุคนี้ <laughs> carry ที่โหดในสมัยก่อน แต่กากมากในสมัยนี้นะคะทุกคน
We mourn as one.
เนี่ยดู skin ฉัน อุตส่าห์เติมเลยนะ <laughs> เป็น skin วันเลือพาร์ทเมื่อ season ประมาณหลายสิบ season ที่แล้วนะจ๊ะทุกคน บอกเลยว่านานมาก skin เนี้ยมีความเป็นตรุษจีนตุ้งแช่ใดๆเด้อ
Stay vigilant.
แล้วก็มีแบบเปลี่ยนสีผมอะไรอย่างนี้ได้ด้วยแต่ก็มี3สีนะที่ฉันมีดำ มีส้ม แล้วก็มีชมพูมั้งจำไม่ได้ ตอนนี้กูใช้อะไรอยู่กูยังไม่รู้เลย มาแล้วจ้า มาสารเนเดนนักสักหน่อย เป็นฟาร์มจ้ะทุกคน ปากับดักไปเนาะ skill 2
I hear her voice.
ปักปักปัก skill แรกจะเห็นว่าฉันไม่ค่อยกดใช้เท่าไหร่ ฉันจะใช้ต่อเมื่อฉันเข้าพุ่มเท่านั้นจ้ะทุกคน เมื่อกี้นะ ซาต้าเหมือนจะบินเข้ามาดีดอก น่ากลัวมาก คือแบบ stun ไปเลยเมื่อกี้แบบมันจะพุ่งเข้ามาวะ ฉันรู้นะแกอยู่ในเนี้ย เอามาไปนู่นแล้วเว้ย <laughs> คาดเดาผิดไปนิดนึง อะไรกันจ๊ะ อะไรกันจ๊ะ
We must act swiftly.
ตายมึงตายแน่ อุ้ย แข็งอ่ะ มึงตาย มึงตาย โอ้โห เยอะมากแก เรียบร้อย เอียวสูงยิงกูเอียวก่อน เกิดใหม่มาจ้ะ โอ้ย เมื่อกี้โดนเอียวสูยิงไปอีห่า นึกว่าเพื่อนจะเข้าด้วยไง ก็ลืมไม่ได้ดูเลือดเพื่อนเท่าไหร่ทุกคน ได้เล่นอีดินดิสนานนะทุกคนก็จะเด๋อๆเลยนะ เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย งงสุดๆ
I hear her voice.
ความจริงเราควรอัพ skill 1นำจะทุกคนมันจะทำให้ passive แรงขึ้นนะ มั้งถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน แล้วมันก็จะเปิด map ด้วย แต่ใครร่องหนอยู่ ใครแบบอยู่ในพุ่มอะไรเงี้ย คือเปิดโบะสมสี่เซนมันแรงค่ะทุกคน บอกเลยว่าเห็นหมดเนาะ เดี๋ยวก่อน รออีสมสีแรงก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอพลังของอีสมสีเนี่ ยจะฟันหอย
We mourn as one.
แหกให้หมดเลย คอยดู รอฉันเกิดก่อนนะ
We must act swiftly.
ย้ำว่ารอก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ เอ้ย เอ้ย นิดนึงสมศรี โอ้โห ดูสมศรี เบาสุดๆ ตอนนี้สมศรีคือเบามาก สมศรีคืออ่อนแรง สมศรีอ่อนแรงมาก คือเบาไม่ไหวค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ฟาร์มต่อไปค่ะทุกคน ทีนี้อีดิโปนจะมาไง นั่นนั่นนั่นมันมาจริงว้าย โอ้โอ้ไม่สู้ค่ะ ไม่สู้ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย อีนี่มัน ตายค่ะ อีเวนด้วย shutdown ด้วย โอ้ <gasps> my god จังหวะนี้มีโอกาสเกิดแล้วค่ะทุกคนได้ shutdown ด้วยนะ shutdown ป่าฝั่งเขาคือเลิศ ยังไงเด่นล่าง เด่นล่างคือยังไง จะตายแล้ว2ตัวนั้นน่ะ อิลูเมีย อิลูเมีย ulti ตายคู่เลย โอ้ my god สวยมากแม่ ลูกสาวเมื่อกี้อิลูเมียสวยมาก ulti ลงกลางหัวตายคู่เลย มาอีซาต้านี่อีเวนมันไส้อีดอกอีนกเวน ตายค่ะ นกเวนหรือจะสู้สมศรีได้ก่อน เจอ ตัวนี้ตีมังกรกันเจ็ดคน
Bathe in moonlight.
เป็นฟาร์มอะเนาะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยอะ เออรอนี่อะไรมึง ยังไงยังไง ไม่ตายอ่ะสมศรีเมื่อกี้สมศรี cooldown หมดค่ะทุกคนสมศรีอ่อนแรงอีกแล้วเมื่อกี้ เศร้ามากสมศรีอ่อนแรง ก็ฝากต่อไปจ้ะ ที่เห็นว่ามันขี้แรงมันไม่ใช่อะไรหรอกนะมันโดนกับดักด้วย damage มันแบบมันซ้อนกัน
We mourn as one.
ก็จะเห็นว่า มันแรงหน่อย ความจริงก็ไม่ได้แรงหรอกอีดอก สมัยนี้ได้จอเกาะ มาแล้วเป็น อะไรวะมันชื่ออะไร Broken Spear ไม่รู้จำชื่อนางไม่ได้ เป็นจอเกาะสีฟ้า แต่วันนี้เพื่อนกูคือยังไงเนี่ย แกถอยมาก่อนไหมเนี่ยแล้วอีซาด้าบินเข้ามาหากูได้อีดอกนี้อะไรนะอะไรนะโอ้ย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 เอาเราฉันขอโทษอ้าย สมศรีฟันหอยมัน สมศรีลูกสมศรีสมศรีเลิศสมศรีโหดสมศรีเลิศเลิศค่ะสมศรีฟันมันอีกฟันมัน มาเยอะ
I hear
รอดเลนล่างเมื่อกี้มันจะล้วงกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอเลือดเหลือแค่นั้นอย่าหวังว่าจะรอดพ้นจากอีสมศรีสมศรีฟันหอยค่ะตี <gasps> เลิศค่ะทุกคนเลิศสุดไปเลยตอนนี้เลิศมากรอบเมื่อกี้ทุกคน Triple kill oh my gosh สุดปังค่ะทุกคนเป็นไง เห็นไหมอย่าบอกแล้วอย่าให้อีสมศรีเกิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอสมศรีฟันหอยให้หมดค่ะทุกคน ตีป้อมจ้า โอ้ยฟอร์เรนมึงตายแล้วลูก โอ้ยดิโป้
Stay vigilant.
เขาไม่สู้ดิโป้เขาไม่สู้มันเข้าถึงตัวเราง่ายแล้วเราไม่มี skill หนีด้วย flicker ไม่ได้เอามาเพราะเราฟาร์มเนาะ บอกเลยว่าโดนทีคือตายโหงแน่ๆพูดเลยไม่รอดยิ่งมันมีดูเลือดอีกโอ้ แกถอยมาก่อนอีกแทงทีมกูนี่ก็มั่นหน้าพอสมควรนะจ๊ะทุกคน
We mourn as one.
ติวติว ติวบัฟฟ้าก่อน lindis นี่ก็เป็น อีกตัวหนึ่งที่เปลือง
We must act swiftly.
mana เพราะมันต้องกด ulti บ่อยเนาะ แบบใช้แบบรัวๆมากอีห่าแล้วแบบถ้าไปยืนเลนเงี้ยโอ้โห อย่าถามหาเลย mana คือกลับบ้านไม่ถึง1 นาทีหมดเอาจริง แป๊บนึงเพื่อนฉันฟาร์มแล้วจะด่าพี่ฉันกำลังมาแล้วแต่อีโป้นี่อะไรมึงทำอะไรเพื่อนกูคะตายค่ะ ไงอีกพวกนี้ยังไงยังไงยังไง หนีกลัวสมศรีแม่ละสิ <laughs> ดูหนีกันมาจุกตูดเลย อันต่อไปเราจะเอาเป็นตัดเลือดมาแก้ให้อีลิโป้ <laughs> เวลามันจะมาลวงฉันฉันจะได้ฆ่ามันได้อยู่
Bathe in moonlight.
แบบ พอที่จะเคาน์เตอร์นางได้เวลานางมา ลวงเนาะ
We mourn as one.
สมศรีเซน สมศรีเซนฉันจะเรียกว่า skill แรกคือสมศรีเซนชิบหายชิบหายอ้า เออเรียบร้อยอีดอกสมศรีเซนกู
We must act swiftly.
<laughs> กดนาฬิกาเกิดใหม่ไปเลยอย่าไม่รีรอ อีเอสุนี่เดี๋ยวก่อน หมั่นไส้นะอีห่าอีเออร่อนี่อีกกูไม่น่าไปร่านเลยเมื่อกี้ได้เลยเห็นไหม เล่น carry อย่ามั่น กูพูดเลยโดยเฉพาะ carry โง่ๆอย่างกูเนี่ยอย่ามั่น
ขอปะแป้งหน่อยนะจ๊ะ
มาจ้ะตีป้อมกันค่ะทุกคนรวมพลังตีป้อม
Stay vigilant.
เรียบร้อย ไง ตีป้อมจ้า ตีป้อมโอ้มันมาแล้ว <laughs> จะโอ้ยอุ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 ้ยดูมันโอ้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 จบไม่ได้เป็นไงล่ะมึงโอ้ยถ้าเกมแพ้มึงตายนะอีห่า โอ้ยโอ้ดูโอ้ยโอ้สมศรีกันหอยมันโอ้โอ้สมศรีมันบินแล้วปกป้องแม่ด้วย ยังไงเนี่ยก็จะยังไงกัน ตัวนี้ป้อมตรงนี้ต้องได้แล้วนะคะทุกคนอีดิโฟสมาด้วยอีชิบหายแล้วเร็วๆตีเร็วๆตีเดี๋ยวหนีจ้ะแล้วหนีเลยไม่อยู่ค่ะ ถอยแกถอยดูเลือดฉันด้วยเลือดฉันไม่มี จากวันนี้ฟาร์มป่าต่อไปค่ะทุกคน เฮ้ยแรงนะด้วยโอ้ยมีความแรงนะเด้อแรงเฉพาะกับ creep เท่านั้นค่ะทุกคน <laughs> แรงแค่กับ creep นะ มาจากวันนี้ โอ้ยคือเลิศคือแรงนะคะทุกคนเริ่มแรงแล้ว มันควรจะแรงได้แล้วมั้งเอาจริงไหมกูฟาร์มนั่นเนี่ย จะแบกทีมได้ไหมก่อน
We mourn as one.
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคน Don't worry เดี๋ยวสมศรีเราจัดการเองพูดเลย มาสมศรีฟันหอยอี Dark Slayer โอ้ยอี Dark Slayer นิดก่อน ร้ายจัดได้แล้วจะตัดเลือดได้มั้ง dark ด้วยอ่ะอันต่อไปเป็นเกาะเกิด สมศรีเซนเช็คพุ่มก่อนนางบาง skill หนีก็ไม่มีก่อนจะเข้าพุ่มต้องกดสมศรีเซนนะคะ สมศรีเซนคือ skill หนึ่งค่ะกดแล้วเปิด map เปิดโป๊ทุกคนค่ะมาอีดอกนี่ ขวานใหญ่นักเหรอขวานใหญ่นักเหรอเออใหญ่ๆนี่แหละสมศรีชอบค่ะใหญ่ๆนี่ไปฟันหอยแบบรัวๆสมศรีนี่คือร่านมากเหมือนเจ้าของมันเลยเนี่ยว้ายอีดิโป้นี่มึงหยุดเดี๋ยวนี้ไม่รู้เซแล้วกูมีตัดเลือดค่ะว่าดูดเลือดไม่เข้าตาย อีสาตายนี่อีดอกตายค่ะอีเวนสมน้ำหน้าฮือ ตายค่ะชนะเลิศ ชนะได้ <laughs> ได้ยังไงอ่ะ เออคือเลิศนะเกิดแล้วต้องรีบจบอีดอกเดี๋ยวเกมสู้เขาไม่ได้โอเค victory เด็ดๆปังๆ MVP ฉันไม่น่าได้เพราะตานี้ฉันเปรี้ยวตีนเกินไปหน่อยตายเยอะอยู่นะไม่เทียบกับเพื่อนคนอื่นๆ แต่ MVP ตานี้ก็คือ Florentino เองจ้าโอ้โห triple kill กันพวกเราได้ซึ่งดีๆเนี่ยรู้สึกเหมือน patch น่าจะได้รับการปรับเนาะก็เป็นยังไงเดี๋ยวจะลองมาเล่นให้ดูนะจ๊ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับตอนนี้ก็ ไปละจ้ะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เจอกันใหม่จ้ะทุกคนบ๊ายบาย